มนุษย์เราไม่ค่อยรู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข เขาบอกว่าจากงานวิจัยของเขาเนี่ยเขาสามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยนะฮะเข้าใจผิดมากที่สุดแล้วกัน เกี่ยวกับความสุข คือคิดว่ามีอันนี้แล้วจะมีความสุขมีอยู่ สาม อย่าง อันที่ หนึ่ง คือ fame อันที่ สอง คือ badges อันสุดท้ายคือ wealth อันนี้เป็น สาม อย่างที่คนเราเข้าใจผิดมากที่สุด เกี่ยวกับความสุขบางทีเราตามหาสิ่งที่ผิดไป แต่ว่าคนที่จะรู้ว่า พอดังแล้วไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นสมมติเนี่ยนะฮะคือคุณต้องดังก่อนใช่ไหมมันถึงจะเป็นคล้ายๆกับการเรียนรู้ของของตัวเราเองได้นะฮะผมพูดอย่างนี้แล้วกันทุกอย่างมีราคาต้องจ่าย แล้วเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งเรามักไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการรักษาสมดุลเป็นเรื่องสำคัญ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
ทวงคืนเวลาชีวิตให้ตัวเองอีกครั้งกับคอร์สออนไลน์ เอ ไอ for Everyday Productivity ปลุกความ productive เพิ่มเวลาชีวิตด้วย เอ ไอ ที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้การจัดการชีวิตให้ productive ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับผมรวิศ หาญอุตสาหะ สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เมื่อเช้าเนี่ยตอนผมไปเดินออกกำลังกายมาเนี่ยนะฮะก็ได้ฟังคลิปใน YouTube ไปด้วยมันเป็นคลิปสัมภาษณ์ของดรโรเบิร์ต วัลดิงเกอร์นะฮะหลายท่านอาจจะไม่คุ้นชื่อนะฮะแต่ถ้าพูดถึง TED Talk อันหนึ่งที่บอกว่า What makes a good life เป็นการศึกษาที่ยาวนานที่สุดนะครับของโลกก็ว่าได้นะฮะเป็นการทำวิจัยที่ยาวนานที่สุดของโลกก็ว่าได้คือความยาวถึงวันนี้แปดสิบห้า ปีแล้วแต่ถ้าน่าจะคุ้นนะฮะอยู่ใน TED ปัจจุบันนี้มีคนดู talk อันนี้ไปแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านคนนะบนเว็บไซต์ของ TED นะครับถ้าไปดูใน YouTube ด้วยมันจะเยอะกว่านี้อีกเนี่ยนะฮะหลายท่านก็อาจจะคุ้นๆกับ talk นี้อยู่นะครับแต่ว่าสัมภาษณ์อันนี้ยาวสัมภาษณ์นี้ชั่วโมงกว่านะฮะแต่ว่าผมก็จะสรุป key มาให้แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเขาไม่ได้พูดแต่แค่เรื่องไอ้ happiness กับ relationship เหมือนใน TED Talk อย่างเดียวแต่ว่ายังพูดเรื่องอื่นด้วยนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะฮะประโยคไฮไลท์เลยนะมนุษย์เราไม่ค่อยรู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข ซึ่งฟังดูแล้วแปลกดีใช่ไหมแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขายกตัวอย่างเรียกว่าเป็นงานสำรวจอันหนึ่งแล้วกันที่น่าสนใจนะครับมันมีงานที่เขาไปเหมือนแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มนะฮะเป็นแบบคละเลยนะ random เลยนะฮะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือทุกคนใช้รถไฟเดินทางไปทำงานนะฮะอันนี้เป็นการศึกษาที่เมืองชิคาโกนะครับ ชิคาโกก็เป็นคนเมืองที่คนใช้รถไฟเยอะนะเพราะว่า มันก็เป็นเมืองลักษณะคล้ายๆกับนิวยอร์กนะฮะคือปกติอเมริกาเนี่ยเมืองอื่นเนี่ยต้องขับรถนะแต่ว่าสองเมืองนี้จริงๆน่าจะมีสักสองสามเมืองที่พอที่จะใช้ public transportation แบบเหมือนประเทศอื่นได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่เมืองแบบที่ไซส์ย่อมลงมาหน่อยอย่างตอนที่ผมอยู่ที่นชวิลล์อันนั้นนะคือคุณไม่ขับรถแล้วคุณเหนื่อยอะเพราะว่ามันไม่มี public transportation มันยากมากนะฮะในในเมืองแบบนั้นนะฮะโอเคกลับมาที่เรื่องของเราโอเคนะครับทีนี้เขาแบ่งคนเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็บอกว่าเป็น control นะครับก็คือคุณขึ้นรถไฟเนี่ยคุณทำอะไรก็ขอให้คุณทำเหมือนเดิมอะนะฮะก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะไม่หนีไม่พ้นฟังเพลงนะครับดู YouTube อ่านข่าวนะฮะผ่านโทรศัพท์มือถือทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็นผ่านมือถือบางคนก็อาจจะมีแบบอ่านหนังสือบ้างแต่น้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนี่แหละนะฮะทำกิจกรรมบนโทรศัพท์มือถือนะฮะอีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าขอให้คุณหยุดสิ่งที่คุณเคยทำก็คือพูดง่ายๆคือขอให้หยุดเล่นโทรศัพท์แล้วก็ ลองเปลี่ยนมาคุยกับคนแปลกหน้าในรถไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำนะฮะหรือทำก็คือน้อยมากนะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็ไปถามตอนเริ่มต้นของกลุ่มที่สองเนี่ยที่คุยกับคนแปลกหน้าว่าคุณคิดว่าคุณจะ enjoy กิจกรรมนี้ไหมนะครับทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยว่าไม่เขาคงไม่ enjoy นะฮะคงไม่ทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้น แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาสำรวจไปสักระยะหนึ่งคือให้ทำแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยทุกคนกลับมาทำแบบสอบถามว่าโหชอบมากเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการที่ได้สนทนากับคนแปลกหน้าในรถไฟเนี่ยมันช่วยให้มีความสุขมากขึ้นมากกว่าตอนเล่นมือถือเยอะมากเลยจริงๆ professor ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่บอกได้ว่าเฮ้ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่ากิจกรรมอะไรที่เราจะ enjoy นะฮะหรือว่าอะไรที่จะทำให้เรามีความสุขอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราไปคุยกับคนแปลกหน้ารถไฟนี่มันจะไม่ประหลาดเลยอะไรเงี้ยคือวัฒนธรรมเอเชียจะประหลาดแต่ว่าสำหรับฝั่งตะวันตกนะฮะถ้าไม่ดูแบบ creepy คือสยองเกินไปเนี่ยนะฮะไม่ประหลาดนะผมว่าก็คือเขาก็คุยกันได้นะฮะคือมันมันก็จะมีจังหวะคือมันไม่ใช่ว่าแบบมันมันไม่ใช่ว่าโอ้โหจะคุยได้ตลอดแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่คุยได้นะฮะสิ่งที่มันสำคัญเกี่ยวกับการสัมภาษณ์อันนี้เนี่ยนะครับประเด็นที่สองจากงานวิจัยเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับความสุขอ๋อเออลืมบอกไปลืมบอกไปคือการสัมภาษณ์อันนี้เนี่ยเนื่องเนื่องจากมันผ่านจาก TED Talk มาสิบปีแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่เขาพูด TED Talk งานวิจัยเนี่ยทำมาเจ็ดสิบห้าปีนะครับแต่สัมภาษณ์อันนี้คือไม่นานมานี้นะฮะสองสามเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าเขาพูดใน detail มากขึ้นเกี่ยวกับงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เรานะฮะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคนคนหนึ่งมาตั้งแต่เขายังเป็นวัยรุ่นคือยี่สิบแบบนี้จนกระทั่งเขาเสียชีวิตลงแล้วในกรณีบางเคสเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปสแกนสมองของคนที่เสียชีวิตด้วยเหมือนพอมันต่อจุดกันไปได้เรื่อยๆเพราะงานวิจัยมันทำมาตลอดใช่ไหมฮะมันก็ทำให้เห็นได้เลยว่าอ๋อมันเอฟเฟกกับเรื่องอะไรเยอะขนาดไหนมีมีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆเลยเป็น hard evidence เนี่ยนะเข้ามา support ด้วยนะครับนี่คือที่สิ่งที่เขาบอกว่าคือพอเขากลับไปดูอ่ะในใน research ความเหงาเนี่ยอันตรายพอกับสูบบุหรี่และโรคอ้วนนะฮะมันทำลายเราในเชิงสุขภาพกายเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพใจอย่างเดียวดังนั้นเขาเลยบอกว่านี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมความสัมพันธ์อันดีถึงทำให้คุณมีความสุขเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องนี้ใน detail แต่ว่าเอาเรื่องที่เราเขาใช้คำว่า get it wrong ก่อนเขาบอกว่าจากงานวิจัยของเขาเนี่ยเขาสามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยนะฮะเข้าใจผิดมากที่สุดแล้วกันเกี่ยวกับความสุขคือคิดว่ามีอันนี้แล้วจะมีความสุขมีอยู่สามอย่างอันที่หนึ่งคือ fame ชื่อเสียงอันที่สองคือ badges badges of achievement เป็นเหมือนแบบคุณได้รางวัลอันนี้คุณเอ่อเป็น ซี อี โอ อะไรแบบนี้ feel ประมาณนี้นะฮะนี่คือความหมายของคำว่า badges หรือว่าเป็นเป็นตราประทับก็ได้นะฮะคุณเป็นที่หนึ่งของฉันคุณเป็นอะไรแบบนี้ feel ประมาณนี้นะฮะนี่คือ badges อันสุดท้ายคือ wealth ซึ่งในที่นี้ต้องพูดนิดนึงว่าคำว่า wealth ในความหมายของของ professor เนี่ยมันคือ wealth ในเชิงของ material อะคือแบบโหอยู่แบบไม่มีตังเลยแล้วจะมีความไม่ใช่นะคือมันต้องมีแต่ว่า wealth ในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเรามีเรือเราต้องมีความสุขมากเรามีเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยนะ feel อย่างเงี้ยนะฮะหรือถ้าเกิดเป็นสำหรับคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยอาจจะแบบอ่ะถ้าฉันซื้อรถคันนี้ได้ฉันจะต้องมีความสุขมากแน่เลยอันเนี้ยคือตัวอย่างของคำว่า wealth ที่เขาพูดถึงนะฮะเอ่อหรืออาจจะเรียกว่า material wealth ก็ได้นะฮะพวกแบบบ้านใหญ่ๆรถนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยนะฮะอันนี้เป็นสามอย่างที่คนเราเข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับเกี่ยวกับความสุขนี่คือ คนที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะเขาบอกมาแบบนี้นะครับหลายคนก็ฟังแล้วรู้สึกแบบ คือตอนผมฟังผมก็รู้สึกมีความ contrast นิดๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเป็นยังไงบ้างนะทีนี้เขาบอกว่าถ้าไปสำรวจเด็ก millennial เขาเพิ่งไปทำการสำรวจเด็ก millennial ที่อาจจะเป็นถึง first jobber อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะถามว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะตอบว่าอยากรวยนะครับและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะตอบว่าอยากดัง ซึ่งแปลว่าถ้าเราเชื่อ research อันนี้ก็หมายความว่าเรากำลังไปผิดทางหรือเปล่า เขาบอกว่าที่ไอ้สามอย่างที่พูดมาเนี่ยแล้วคนเรามันเข้าใจผิดมากที่สุด เพราะว่าไอ้ของ สาม อย่างเนี่ยนะมันเป็นของที่วัดได้พอวัดได้มันก็เกิดการทำ ranking ได้แล้วเราก็เลยคิดว่ายิ่งมีเยอะยิ่งมีความสุขนะครับทั้ง fame wealth badges เนี่ยวัดได้หมดเลยถูกไหมอย่างของนี่มันวัดได้อยู่แล้วชัวร์มันเห็นชัดๆแล้วว่าเอ้ยคนนี้ใช้ของแพงกว่าคนนี้อะไรเงี้ย badge ก็เช่นแบบเราเป็น ซี อี โอ บริษัทยอดขายหมื่นล้านมันก็ต้องดีกว่าพันล้านอะไรแบบนี้ feel ประมาณนี้นึกออกไหมฮะความดังโอ้อันนี้ก็คือจริงๆความดังในนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยวัดได้จากอะไรรู้ไหมยอดไลค์ยอดไลค์คนดู YouTube เยอะไหมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะว่าพวกนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อนโลกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นตัวที่ทำให้มีความสุขใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ professor บอกก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าบอกว่าจะให้คุณละทิ้งทุกอย่างเพียงแต่ว่าเขาจะบอกว่าในการศึกษาของเขาเนี่ยความสัมพันธ์เป็นข้อที่หนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุด ความสัมพันธ์ที่ดี คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างน้อยกับมนุษย์อีกหนึ่งคนนะครับอาจจะเป็น romantic partner ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เขาบอกว่า type ของความสัมพันธ์ไม่ไม่จำเป็นนะคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรแมนติกคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยาหรือว่าแฟนกันอย่างเดียวนะครับอย่างไรก็ดี งานวิจัยเนี่ยเขาโชว์บอกว่าผู้ชายที่แต่งงานนะครับมีแนวโน้มจะอายุยืนกว่าผู้ชายที่ไม่แต่งงานเนี่ยสิบสอง ปี ในที่นี้ผมคิดว่าเนื่องจากว่าบริบทของสมัยก่อนการอยู่กับใครสักคนหนึ่งมันต้องหมายถึงการแต่งงาน แต่ว่าอันนี้ผมเติมเองนะยุคนี้คงไม่ได้พูดถึงแต่งงานละพูดถึงว่าคุณมีคู่ชีวิตหรือเปล่าดีกว่าใช้คำนี้นะฮะสำหรับผู้หญิงเนี่ยประมาณ เจ็ด ปีนะครับคือผู้หญิงค่อนข้างจะอายุยืนอยู่แล้ว การมีคู่เพิ่มก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้อายุยืนมากขึ้นนะประมาณนี้นะเขาบอกว่า intimate connection ไม่ได้หมายถึงการเป็นคู่รักอย่างเดียวนะครับเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็สามารถเป็น intimate connection ได้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าอย่างน้อยเราควรจะต้องมีหนึ่งคนที่เราสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถที่จะคุยเรื่องเรื่องที่เราคุยกับใครไม่ได้เลยเออประมาณอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเราเหงาเป็นยังไง ความเหงาและ social isolation คือการแยกตัวเองออกจากสังคมเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายเราและสมองของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะต่อสู้หรือหนีภาษาอังกฤษคือ fight or flight อยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆนะฮะพอมันอยู่บ่อยๆมันเป็นยังไงครับมันก็จะทำให้เราเครียดมากขึ้น และจะทำให้เราเกิดอาการอักเสบในร่างกายมากขึ้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมมันถึงส่งผลต่อสุขภาพกายโดยตรง แต่อย่าเข้าใจความเหงากับการปลีกวิเวกไม่เหมือนกันนะฮะคือไอการปลีกวิเวกเนี่ยมันคือความตั้งใจใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ทำตลอดนะฮะการปลีกวิเวกในที่นี้ของผมคือว่าเราต้องมีเวลาที่อยู่คนเดียวบ้าง แต่ไม่ใช่ตลอดเวลา ในนี้เขายังพูดถึงประเด็นเรื่องโซเชียลมีเดียด้วยนะเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้คนเหงามากขึ้นเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยน้อยมากที่จะเกิด real connection การเชื่อมโยงจริงมนุษย์เรายังต้องการ connection ของจริงอยู่เพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ช่วยในประเด็นนี้สักเท่าไหร่ มันช่วย distract เราจากความเหงานะครับผมเราพยายามคิดภาษาไทยอยู่คือสมมตินะเราเหงาอยู่ แต่ว่าทำยังไงจะให้เราแบบเหมือนถูกเบี่ยงเบนความสนใจเราไปจากความเหงานี้โซเชียลมีเดียช่วยประเด็นอย่างนี้นะฮะซึ่งไม่ดี การเบี่ยงเบนความสนใจไปว่าเราไม่ได้ไปดูที่รากหรือแก่นของมันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราเหมือนกับทำให้มันชาไปด้วยโซเชียลมีเดียนะฮะอีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า relationship ที่ดีเป็นยังไง relationship ที่ดีเนี่ยคือสามารถค้นหาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันได้ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้นะครับและมีการปรับความคาดหวังของสองคนเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับเขาเน้นคำว่า authenticity and growth นะและ toxic relationship นี่มีผลกับเราไหมมีมีผลด้านลบกับเราเหมือนกัน แต่ว่าเขาค้นพบว่าคนจะออกจาก toxic relationship ได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราลงทุนไปใน relationship นั้นเนี่ยมากเท่าไหร่ ยิ่งเราลงทุนไปเยอะยิ่งออกยากว่างั้นเถอะนะครับการมีเพื่อนและสังคมนี่สำคัญมากขนาดไหนนะฮะ professor บอกว่าเขาเองเนี่ยเรียนรู้เรื่องนี้ดีจากการทำ research เขาต้องบังคับตัวเองให้เดี๋ยวนี้นะนัดเพื่อนไปกินข้าว นัดเพื่อนไปออกกำลังกาย นัดเพื่อนไปเล่นกีฬาอะไรแบบนี้เพราะว่าเขารู้ว่ามันดีกับทุกคน แต่เขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าเรามีแนวโน้มที่จะหลีกบางทีหลีกเลี่ยงการไปเจอเพื่อนด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าเรา อยากทำงานมากกว่าอะไรแบบนี้นะฮะคือคือขี้เกียจอะว่างั้นเถอะนะฮะขี้เกียจทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับพอเป็นประเด็นเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็พูดอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง time management เรื่องอะไรแบบนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามนุษย์ที่มี flow state ก็คือสามารถสมาธิกับอะไรได้เยอะๆเนี่ยจะมีความสุขในชีวิตมากกว่าเกี่ยวกับความสุขโดยตรงนะฮะและทำยังไงจะให้มี flow state flow state เนี่ยเวลาคุณมีปุ๊บคุณจะรู้สึกแบบคุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง แต่ว่าคุณจะมี flow state ได้หนึ่งคุณต้องมีสมาธิไม่ถูกรบกวนโดยสิ่งเร้าต่างๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆที่เราพูดกันมาหลาย episode แล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าการมี flow state เนี่ยมันช่วยจริงๆในการลดความวิตกกังวลและทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับส่วนตัวทุกวันนี้เนี่ยผมอ่านข่าวน้อยลงดูข่าวน้อยลงเยอะมากนะฮะแล้วก็หันมาอ่านหนังสือหันมาทำอะไรอย่างเงี้ยแทนแล้วก็เดินเยอะขึ้นเยอะมากด้วยเอออันนี้อันนี้ผมว่าช่วยนะเดินมันเป็นเหมือนการทำสมาธิอย่างคำถามก็คือว่าอ่านข่าวน้อยแล้วมันจะดีเหรอเนี่ยผมรู้สึกว่าดีผมรู้สึกว่าข่าวทุกวันนี้มันเยอะเกินไปแล้วมันเสพติดโดยเฉพาะมันเป็นข่าวร้ายช่วงนี้มีแต่ข่าวที่ที่ไม่ดีฟังแล้วก็หงุดหงิดใช่ไหมขณะผมทำรายการข่าวเองผมยังรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้อ่านแต่ว่าตอนทำรายการข่าวเองรู้สึกว่าบางทีแบบตอนหาข้อมูลตอนอะไรเงี้ยมันกินบางส่วนของเราไปเหมือนกันนะกินความรู้สึกของเราไปนะฮะดังนั้นเสพทุกอย่างก็เสพแต่พอดีอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการทำงานแบบรีโมทบ้างนะครับ professor บอกว่าเออตอนนี้พอมันกลายเป็น remote work เนี่ยแหมมันก็ยังผลมันยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ดูข้างต้นแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าการได้เจอคนจริงๆในที่ทำงานนะฮะช่วยเรื่อง productivity wellness กับ happiness มากๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีคนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีเพื่อนจริงๆจังๆในที่ทำงานซึ่งถือว่าน้อยจริงๆการสร้างถ้าองค์กรไหนต้องการให้พนักงานตัวเองมีเนี่ย productivity wellness แล้วก็ happiness มากขึ้นสิ่งที่ควรทำเลยอันหนึ่งก็คือจัดให้คนในองค์กรสนิทกันมากขึ้นนะครับผมเพิ่งคุยกับ เอช อาร์ เมื่อวานนี้เลยบอกว่าเฮ้ยเราทำไอ้นี่ไหมชมรมกีฬาอ่า feel ประมาณนี้นะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะถ้ามีโอกาสสมมุติว่าเราสนับสนุนอะไรก็ตามที่เขาต้องใช้เนี่ยนะฮะมันก็อาจจะช่วยให้เขา อยากไปออกกำลังกายมากขึ้น ผมไปสำรวจนะเผื่อใครจะเอานี้ไปใช้ก็ได้นะฮะผมไปสำรวจเนี่ยพบว่ากีฬาที่คนชอบเล่นมากที่สุดสองอย่างสำหรับออฟฟิศนะคือแบดกับปิงปอง อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะอย่างแบดมินตันเนี่ยนะครับแบดมินตันเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเล่นกันหลายคนใช่ไหมหนึ่งก็คือแบดอะมันคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ฟิตมากอะตีแป๊บเดียวคุณก็เหนื่อยละเวลาคุณมีหลายคนคุณสวิชออกสวิชเข้าได้คุณสมมติคุณตีแบดจองคอร์ตแบดสองชั่วโมงเนี่ยคุณตีจริงๆก็อาจจะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอะประมาณนี้นะฮะแต่คุณสวิชเข้าสวิชออกได้แล้วก็แบดเป็นกีฬาที่คนเล่นเก่งกับคนเล่นไม่เก่งสามารถเล่นด้วยกันได้เราคนเก่งกับไม่เก่งอยู่ด้วยกันสมมตินะสองข้างเงี้ยมันก็ตีกันได้ละนะฮะพอได้แล้วกันนะครับสนุกดีนะฮะปิงปองมันอาจจะเออแต่ปิงปองนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่แบบมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนเหนื่อยแต่เหนื่อยนะฮะปิงปองมันเป็นกีฬาที่สามารถเปลี่ยนคนเข้าออกได้เยอะด้วยนะฮะสนุกดีนะครับตอนเด็กๆก็เล่นบ่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นละดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ remote work เนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันมันจะเอฟเฟกขนาดไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้คนที่สามารถที่จะเหมือนกับทำให้การ remote work มันมีความรู้สึกเหมือนกับได้เจอหน้ากันจริงๆเนี่ยมันยังเรื่องนี้มันยังเป็นศาสตร์ที่ใหม่มาก อีกการหนึ่งในที่ทำงานนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่สามารถดูได้เลยว่าคนจะทำงานจะมีความสุขไหมหรือไม่มีเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่า autonomy autonomy คืออิสระในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในที่ทำงานคนที่ไม่มี autonomy ในที่ทำงานงานวิจัยโชว์เลยบอกว่ามันทำให้เกิดโรคแล้วก็ความเครียดเรื้อรังนะครับคนที่มี autonomy จะมีความสุขและมีสุขภาพจิตที่ดีกว่านะฮะก็คือว่าคุณถูกชี้นิ้วบอกหมดเลยว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่หรือคุณสามารถคิดเองได้ในการทำงานอันนี้คือลักษณะของ autonomy นะครับแล้วคนที่มองตัวเองออกคือมีการตกผลึกตัวเองคล้ายๆกับว่าเราเหมือนมีการ audit ตัวเอง self audit self audit ไม่เหมือนกับ self criticism นะ self audit คือการตรวจสอบตัวเอง self criticism คือการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองซึ่งส่วนใหญ่มันมักจะเป็นไปในทางลบมากกว่าความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าควรจะทำสิ่งที่ว่า self audit อยู่เสมอๆนะครับก็คือมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเรื่องนี้ดีไม่ดียังไงนะครับเรามักจะมองตัวเองไม่ค่อยออกถ้ามองตัวเองไม่ออกก็ให้ไปหาคนมาช่วยนะครับคนที่ให้ feedback เราดีๆนั่นเองสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือให้ set เขาใช้คำนี้ make kindness your default setting ขอให้มีเมตตาเป็นพื้นในการจะทำอะไรก็ตามแล้วชีวิตคุณมันจะแฮปปี้มากขึ้นนะครับขอให้มีเมตตาเป็นพื้นในการทำทุกอย่างแล้วก็ให้จัดเรื่องความสัมพันธ์และ connection กับผู้อื่นอยู่ระดับบนๆของ priority ของคุณแล้วท้ายที่สุดแล้วคุณจะมีความสุขอันนี้คืองานที่เขาวิจัยมาทั้งหมดนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์อันนี้ซึ่งผมก็พยายามสรุปเนื้อหาสำคัญมาให้อันนี้เป็น self note นะผมค่อนข้างเห็นด้วยกับ professor ว่าบางทีเราตามหาสิ่งที่ผิดไปแต่ว่าคนที่จะรู้ว่า พอดังแล้วไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นสมมติเนี่ยนะฮะคือคุณต้องดังก่อนใช่ไหมมันถึงจะเป็นคล้ายๆกับการเรียนรู้ของของตัวเราเองได้นะฮะผมพูดอย่างนี้แล้วกันทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายแล้วเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งเรามักไม่ได้ทำอีกอย่างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการรักษาสมดุลเป็นเรื่องสำคัญอย่างทุกวันนี้เนี่ยผมให้ความสำคัญกับเรื่องคือคือไอเดินเนี่ยคือเดินนี่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับไปฟิตเนสนะฟิตเนสก็ฟิตเนสมันต้องมีตารางของมันอยู่แล้วแต่ว่าเดินนะมันดูเหมือนเรื่อง simple มากเลยนะใช่ไหมมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะเดินวันละชั่วโมงนี่มันฟังดูแบบไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยผมรู้สึกหลังๆที่ทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะเออมันช่วยทำให้แบบหลายอย่างดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ไออาการตื่นกลางดึกที่ผมมีบ่อยๆสมัยก่อนนะลดลงนะเออตั้งแต่ผมแบบเดินจริงจังมาและอย่างที่บอกคือคุณเดินเสร็จแล้วคุณจะไป cardio อื่นนี่ก็เป็นไม่นับนะคือก็ไปก็ไปก็จะไปวิ่งจะไปอะไรก็ได้แต่ว่า session เดินมันมันทำให้เราเหมือนมีเวลาคิดมีเวลาตกผลึกหรือแม้แต่กระทั่งทำสมาธิเฉยๆเนี่ยได้ดีกว่าเพราะไม่เหนื่อยมากไงเพราะว่าถ้าเกิดหัวใจมันเต้นเร็วมากบางทีคุณก็คิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วเหมือนมันไม่ได้ไม่ได้ตกผลึกสักเท่าไหร่ก็ชีวิตคนเรานี่ก็มหัศจรรย์นะมีอะไรให้เรียนรู้ค้นหาอยู่ตลอดเวลานะครับใครอยากฟัง TED Talk อันนี้นะฮะก็ไป search เลยนะชื่อนะครับ Robert Waldinger นะฮะขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.